การเก่งอย่างนั้นน่ะมันทำให้เป็นตัวอย่างไม่ดีแต่ถ้าเราเอามาอย่างเงี้ยชื่อว่าเราเคารพธรรมเราอ่านอยู่อย่างนี้แล้วเราก็พูดอย่างเงี้ยเราเคารพธรรม เรายอมให้พระพุทธเจ้าเก่งกว่าเราไม่ต้องเก่ง จะดีไหมเออจะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเนี่ยแม้อาจารย์จำได้อาจารย์ก็ยังเอาหนังสือมาอ่าน เพราะอาจารย์ไม่ต้องการให้ตัวอย่างที่ไม่ดีมันไหลออกไป อาจารย์ต้องการให้ทุกท่านเนี่ยเคารพเวลาจะพูดก็กลับมาเวลาจะพูดแล้วกลับมายกมาอ่านสองสามรอบแล้วก็บรรยายไป ก็ยังดีกว่าเราไม่ยกอะไรมาเลยกูเก่งอย่างเดียวอย่างนี้ชื่อว่าก้าวล่วงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะคะเราต้องได้นิสัยไหม เออเราต้องได้นิสัยฉะนั้นอาจารย์ถึงได้อบรมลูกศิษย์ไงว่าต้องได้นิสัย ถ้าไม่ได้นิสัยเนี่ยเอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ชื่อว่าเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โลกนี้ไม่มีตัวตนนะคะอย่ามีตัวตนกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอันขาดนะคะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเคารพอย่างนั้นถ้าไม่สามารถที่จะเคารพอย่างนั้นได้ก็ตายซะดีกว่าเออเป็นอย่างนั้นไง อะไรอาวรณ์ในชีวิตทำไมอยู่ไปไม่เป็นประโยชน์อยู่แล้วทำลายศาสนาเนี่ยถูกไหมเป็นอย่างนั้นอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะคนอื่นไม่อยากตายก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่เรานี่ไม่ได้นะเราไม่ได้ไม่ได้ นะ เป็นอย่างนั้น เออ ฉะนั้นในตรงนี้นะอาจารย์บรรยายเสร็จแล้ว